หมูสับผัดพริกหยวกทำได้ง่ายๆ
ใช่ง่าย
ไปดูกันเลยจ้า วันนี้เราจะทำเมนูล้างตู้เย็นนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ในนี้เราใส่เป็นน้ำมันมะกอกนะคะทุกคน น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ
พริกกระเทียมปั่นใส่กระปุกแบบนี้เลยนะคะ
พริกกับกระเทียมเราเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จะใช้ง่ายเทียม
เฮ็ดที่หมายถึงว่าเราเอาไปปั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เอาไว้ใช้ได้หลายเมนูเลยค่ะ พริกกับกระเทียมเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้นะคะ เออมันยังละหมูทำไมแข็งโปกโลกอย่างนั้นนะคะ <laughs> หมู หมูเราเอาไปแช่ฟรีซนะคะทุกคน คนที่อาศัยอยู่ตามต่างประเทศจะเข้าใจดีนะคะ เนื้อสัตว์หรือว่าอะไรก็จะชอบเอาไปแช่ฟรีซไว้นะคะ ถ้าซื้อมาจำนวนเยอะๆ ทุกคนจะเข้าใจตรงกันใช่ไหมคะ มันก็เลยแข็งโป๊กโลกดึกหัวหมาไม่แตกแบบนี้เลยนะคะ โอ้ดึกหัวหมาแตกอย่างนี้เลยค่ะ ก็นำลงใส่กระทะค่ะ แล้วก็เอาน้ำลงไปใส่นิดหน่อยโคเลโคเลให้มันละลายตัวนะคะ ค่อยๆคลี่คลายออกนะคะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปแล้วก็คลี่คลี่คลี่ให้มันสลายตัวออกจากกันนะคะ ถ้าเป็นหมูธรรมดาก็ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องมาใจเย็นทำอย่างนี้นะคะ อันนี้เราต้องใจเย็นหน่อยนะคะ ก็คือนำไป นำไปเวฟแล้วล่ะค่ะ พอให้มันแบบน้ำแข็งสลายสลายนิดหน่อยนะคะ ถ้าเวฟนานก็สุกอีกล่ะค่ะทีนี้ ใช้ไม่ได้เราก็เลยใช้วิธีการนี้เอานะคะ ค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะทุกคน แล้วก็คลี่คลี่เขาโดนความร้อนเขาโดนไฟเดี๋ยวเขาก็ละลายตัวออกเองค่ะ เนี่ยค่ะ พอมันเริ่มสลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการปรุงค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะทุกคน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นค่ะ เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นรสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะทุกคน ง่ายๆนะคะ การทำอาหารเนี่ยไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ใครสะดวกยังไงก็ทำนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ใส่พริกอ่อนลงไปค่ะ วันนี้เราใส่แครอทด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดด้วย เป็นเมนูล้างตู้เย็นนะคะ เห็ดก็สีสันไม่สดใสเท่าไหร่นะคะ ทั้งเถาทั้งบดสดใส เพราะว่านานแล้วแครอทด้วยนะคะ ก็เลย นำมาหั่นรวมๆกันผัด ด้วยกันค่ะ เทลงไปแล้วก็โคเลโคเลคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะทุกคน ค่ะไม่ได้ อาจิโนโมโตะอายิโนโมโตะอูมามิ ยั่วยั่วลงไปค่ะทุกคน อืม แล้วก็รู้สึกว่าจะเข้มข้นหน่อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ใครชอบน้ำน้อยน้ำมากก็ตามชอบเลยนะคะ เราจะใครแบบชอบราดข้าวก็ใส่ลงไปอีกได้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสชิมเพิ่มเอาค่ะ ขาดอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ชิมรสค่ะทุกคน ในที่นี้เราพอใจแล้วนะคะ แล้วก็ตบท้ายค่ะด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวใหญ่ไม่ต้องทำสุกมากนะคะ ก็คือใส่แล้วโคเลโคเลปิดแก๊สเลยนะคะทุกคน กึ่งสุกกึ่งไม่สุกทานแล้วหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดพริกหยวกหมูสับของเรา น่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันได้เลยจ้า สีสันน่าทานไหมคะทุกคน ทำกินเองได้ง่ายๆเลยนะคะ ใครๆก็ทำกับข้าวได้ แอบกระซิบนิดนึงค่ะ เราใส่เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นลงไปด้วยอร่อยมากๆเลยนะคะ